ZTV.
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้เอ๊ก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัท มิลเลนเนียม ออโต้ กรุ๊ป จำกัดผู้จำหน่ายรถยนต์ BMW และ mini อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน เดินหน้าตามแผนยุทธศาสตร์ขยายระบบนิเวศทางธุรกิจในพื้นที่ภาคใต้ เปิดโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจรอย่างเป็นทางการ BMW และ Mini Millennium Auto สาขาสุราษฎร์ธานี นับเป็นโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจรแห่งที่ 4 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สร้างขึ้นภายใต้คอนเซ็ปต์ Retail Next ของ BMW ประเทศเยอรมนีที่ให้ความสำคัญสูงสุดกับลูกค้าพร้อมรังสรรค์ประสบการณ์พิเศษแบบเฉพาะตัว ในบริเวณพื้นที่เดียวกันยังมีโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจร Mini Millennium Auto จัดแสดงรถยนต์จาก mini ครบทุกสายพันธุ์ภายใต้บรรยากาศสุดชิคที่มีต้นแบบมาจากประเทศอังกฤษ ในครั้งนี้ยังได้จัดการแข่งขันฟุตบอลมหากุศลโดยมีผู้บริหารเหล่านักแสดงร่วมลงสนามและ Millennium Auto ก็ร่วมทำความดีเพื่อสังคมมอบเงินสนับสนุนและอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในภาคใต้สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ยทางกลุ่ม MGC Asia เนี่ยเราได้รับความไว้วางใจจาก BMW ประเทศไทยให้มาขยายพื้นที่ในภาคใต้ ซึ่งเริ่มขยายธุรกิจสาขาแรกที่จังหวัดภูเก็ต หลังจากนั้นเนี่ยเราได้มีการขยายตัวไปที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ และจิ๊กซอว์สำคัญตัวสุดท้ายนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งเราได้มีการขยายนะครับเพื่อเติมเต็มในเรื่องของ Business Southern Model นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์นะครับในการขยายระบบนิเวศทางธุรกิจของกลุ่ม MGC Asia เอง เราเชื่อว่าลูกค้านะครับหรือบุคคลที่มีความสนใจ คงจะได้รับการบริการที่เติมเต็มมากขึ้น แล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้นภายใต้ network ของกลุ่ม MGC Asia ได้เป็นอย่างดี และสามารถสร้างการเติบโตในส่วนของ BMW และ Mini ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับ
BMW Millennium Auto และ Mini Millennium Auto สุราษฎร์ธานี พร้อมให้บริการลูกค้าภาคใต้แล้วด้วยยนตรกรรมหลากหลายสายพันธุ์ที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าได้อย่างลงตัวไปกันได้เลยค่ะ